สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป้าคนงานก่อสร้างตามซื้อสลากเลขรถจักรยานยนต์เจ็ดสองห้าจนถูกสิบสองล้านวันที่สิบหกกรกฎาคมนางสาววิไลประดับศรีอายุห้าสิบหกปีชาวอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเข้าพบพันตำรวจตรีชำนาญก่อเกิดสารวัตรสอบสวนสภ.ปากช่องเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานพร้อมถือสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลขห้าห้าหกเจ็ดสองห้างวดที่ยี่สิบแปดชุดที่ศูนย์สามและศูนย์สี่วันที่สิบหกกรกฎาคมจำนวนสองใบตรงกับรางวัลที่หนึ่งในรอบนี้หลังลงบันทึกประจำวันแล้วเสร็จข้าราชการตำรวจในสภ.ต่างร่วมแสดงความยินดีรวมทั้งร้อยตำรวจเอกหญิงศศินันท์แสงทองรองสารวัตรสอบสวนร่วมถ่ายรูปด้วยนางสาววิไลผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งได้รับเงินรางวัลสิบสองล้านบาทกล่าวว่าตนเองมีอาชีพรับจ้างเป็นคนงานก่อสร้างทั่วไปได้ค่าแรงวันละสามร้อยบาทส่วนสามีเป็นช่างก่อสร้างได้ค่าแรงวันละสี่ร้อยห้าสิบบาททุกงวดจะจองซื้อเลขรถจักรยานยนต์หมายเลขเจ็ดสองห้าจากคนขายเป็นประจำงวดนี้ก็เช่นเดียวกันคนขายประจำได้เอาสลากกินแบ่งมาขายให้เมื่อวานนี้ซื้อทั้งหมดหกใบรวมทั้งหมายเลขห้าห้าหกเจ็ดสองห้าจำนวนสองใบเลขเจ็ดสองห้าก่อนหน้านี้ก็เคยถูกรางวัลที่ห้าหลายปีก่อนได้เงินมา สี่ถึงห้าหมื่น บาทและถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวมาหลายรอบจนรอบนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินมาก็จะเอามาสร้างบ้านหลังใหม่แบ่งให้ลูกพร้อมฝากธนาคารเก็บไว้ดีที่เราไม่มีหนี้สินเราประหยัดทำงานทุกวันได้เงินมาก็กินอยู่แบบประหยัดเก็บหอมรอมริบแต่ก็ยังคงทำงานแบกปูนผสมปูนทำงานก่อสร้างต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ